วิตามินซีคืออะไรกันแน่ แล้วไอ้รูปแบบต่างๆ ที่ขายกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันต่างกันจริงไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจมากๆเลยนะครับ วิตามินซีคืออะไรกันแน่ แล้วไอ้รูปแบบต่างๆ ที่ขายกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันต่างกันจริงไหมครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องนี้
ใช่ครับ เราจะคุยกันตั้งแต่พื้นฐานเลย วิตามินซีคืออะไร มีประโยชน์ยังไง ขาดหรือเกินจะเป็นอะไรไหม และที่สำคัญเลยคือ พวกรูปแบบต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ยครับ ทั้งแบบเม็ดฟู่ แบบผสมเกลือแร่ หรือแบบล้ำๆหน่อย มันต่างกันยังไง แบบไหนเหมาะกับใครกันแน่
ได้เลยค่ะ
งั้นเริ่มกันที่พื้นฐานเลยนะครับ วิตามินซีหรือชื่อทางเคมี L-ascorbic acid เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเนอะ ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ก็ต้องได้จากอาหาร หรือว่าอาหารเสริมเอา
ใช่ค่ะ แล้วก็จำเป็นต่อกระบวนการหลายอย่างในร่างกายมากๆเลย
มีอะไรบ้างครับหลักๆเลย
หลักๆเลยนะคะที่สำคัญมากๆก็คือ 1. ช่วยสร้างคอลลาเจนค่ะ อันนี้เป็นโครงสร้างสำคัญเลยนะ ของผิวหนัง กระดูก เส้นเอ็น หลอดเลือด ช่วยเรื่องแผลหายด้วย
อือหือสำคัญนะเนี่ย
2. คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์เราจากความเสียหายต่างๆ
อันนี้ได้ยินบ่อยเลย
3. ก็คือเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว 4. ช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก โดยเฉพาะธาตุเหล็กจากพืชนะคะ อันนี้สำคัญ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ 5. เกี่ยวข้องกับการสร้างสารสื่อประสาทบางตัวที่สำคัญต่อสมองค่ะ
โหฟังดูแล้วคือขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วถ้าเกิด ได้รับไม่พอ หรือว่าเผลอกินเยอะไปล่ะครับ อันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าขาดนะคะ ถ้าระยะสั้นๆ อาจจะแค่รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย แต่ถ้าขาดแบบรุนแรงแล้วก็เรื้อรังนะคะ อันนี้จะนำไปสู่โรคที่เรียกว่าลักปิดลักเปิดหรือสเกอร์วี
อ๋อ ที่เลือดออกตามไรฟัน
ใช่ค่ะ เลือดออกตามไรฟัน แผลหายช้า ปวดข้อ อันนั้นคืออาการคลาสสิกเลย ส่วนถ้าได้รับเกินเนี่ย โชคดีว่าวิตามินซีละลายน้ำได้ดี ส่วนเกินส่วนใหญ่ก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะค่ะ
ก็คือไม่สะสมในร่างกายเท่าไหร่
พันมิลลิกรัม อันนี้ก็อาจจะทำให้ท้องเสีย คลื่นไส้ หรือว่าปวดท้องได้ค่ะ แล้วในบางคนที่อาจจะมีความเสี่ยงอยู่แล้ว การทานสูงๆ นานๆ อาจจะเพิ่มโอกาสเกิดนิ่วในไตได้นิดหน่อย
อืม ครับ แล้วปริมาณที่แนะนำจริง ๆ คือเท่าไหร่ครับต่อวัน
สำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปนะคะ ผู้ชายจะแนะนำที่ 90 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ผู้หญิง 75 มิลลิกรัม แต่ว่ามีข้อสังเกตคือ คนที่สูบบุหรี่ ร่างกายต้องการวิตามินซีเพิ่มขึ้นนะคะ ควรจะบวกไปอีกประมาณ 35 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ
โอ้ คนสูบบุหรี่ต้องทานเยอะกว่า
ใช่ค่ะ ส่วนแหล่งที่ดีที่สุดแน่นอนว่ามาจากอาหารผักผลไม้สดค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็พวกส้ม เกรปฟรุต สตรอเบอรี่ กีวี พริกหยวกแดง บรอกโคลี ผักใบเขียวต่างๆ ค่ะ พวกนี้วิตามินซีสูง
โอเคครับ ชัดเจนเลยเรื่องพื้นฐาน ทีนี้มาถึงประเด็นที่ผมว่าหลายคนสงสัยกันมาก เรื่องรูปแบบวิตามินซีที่ขายกันเนี่ยครับ มันไม่ใช่ L ascorbic acid เหมือนกันหมดหรอครับ
อ๋อ ค่ะ ไม่เชิงค่ะ คือพื้นฐานมันคือ ascorbic acid นั่นแหละค่ะ แต่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างไปบ้าง
ครับ เห็นมีทั้งแบบ ascorbic acid ธรรมดา mineral ascorbates ascorbyl palmitate แล้วก็ liposomal อะไรเนี่ยครับ มันต่างกันยังไง เริ่มที่ตัว basic สุดก่อนเลย ascorbic acid
ได้ค่ะ ascorbic acid นะคะ อันนี้คือรูปแบบบริสุทธิ์เลย เหมือนที่เจอในธรรมชาติ ที่ผลิตทางอุตสาหกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากกลูโคสค่ะ เป็นกระบวนการที่เรียกว่า Reichstein ข้อดีของรูปแบบนี้คือร่างกายดูดซึมได้ดีนะคะ มีงานวิจัยรองรับเยอะมาก แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายที่สุด
ครับ
แต่ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกมันคือกรดแอสคอร์บิก มันมีความเป็นกรดอยู่ ซึ่งบางคนโดยเฉพาะคนที่กระเพาะไวๆหน่อย อาจจะรู้สึกระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ อันนี้เคยได้ยินเหมือนกันว่ากินแล้วแสบท้อง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าทานตอนท้องว่างหรือทานในปริมาณสูง
แล้วพวก mineral ascorbates ล่ะครับ อย่างแคลเซียม ascorbate หรือโซเดียม ascorbate ที่เห็น อันนี้คือมาแก้เรื่องกรด
ๆ เป็นกลางมากขึ้นค่ะ ไม่เป็นกรดเท่าแบบเดิม หรือที่เขาเรียกว่า buffer
buffer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้มันอ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารมากกว่า ข้อดีอีกอย่างคือ เราก็ได้แร่ธาตุตัวนั้นๆ เสริมเข้ามาด้วย เช่น ได้แคลเซียมหรือโซเดียม
อืม ก็ดีสิครับ
แต่ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ อย่างคนที่ต้องจำกัดโซเดียม เช่นคนเป็นความดันโลหิตสูง อาจจะต้องเลี่ยงโซเดียมแอสคอเบตในปริมาณสูงๆ แล้วก็ถ้าเทียบมิลลิกรัมต่อมิลลิกรัมนะคะ ปริมาณตัววิตามินซีจริง ๆ อาจจะน้อยกว่าแบบ ascorbic acid pure ๆ เล็กน้อย เพราะมีส่วนของแร่ธาตุเข้ามาด้วย
เข้าใจครับผม มีอีกแบบที่ฟังดูซับซ้อนขึ้นหน่อย Ascorbyl palmitate อันนี้บอกว่าละลายในไขมันได้ มันต่างจากพวกละลายน้ำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือการเอา ascorbic acid ไปต่อกับกรดไขมันชนิดหนึ่ง ชื่อ palmitic acid ค่ะ ทำให้โมเลกุลที่ได้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือละลายได้ในไขมัน
อ๋อ
ข้อดีคือมันสามารถเข้าไปทำงานในส่วนที่เป็นไขมันของร่างกายได้ เช่นในเยื่อหุ้มเซลล์ ช่วยปกป้องส่วนไขมันตรงนั้นจากอนุมูลอิสระได้ดี เลยนิยมใช้ในพวกเครื่องสำอาง หรือเป็นสารกันหืนในอาหารที่มีไขมันนะคะ
ครับ
แต่ข้อเสียคือในแง่ของการเพิ่มระดับวิตามินซีในเลือด เพื่อให้ร่างกายใช้ประโยชน์โดยรวมเนี่ย ร่างกายต้องไปย่อยสลายพันธะระหว่างวิตามินซีกับกรดไขมันออกก่อนทำให้การดูดซึมเพื่อเพิ่มระดับวิตามินซีในเลือดโดยรวมอาจจะไม่ดีเท่าหรือไม่เร็วเท่าแบบที่ละลายน้ำโดยตรงค่ะ
อืม เหมาะกับงานเฉพาะทางมากกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
สุดท้ายครับ ตัวที่ดูเหมือนจะใหม่สุดล้ำสุด Liposomal วิตามินซีอันนี้คืออะไรครับ เห็นโฆษณาเยอะมากว่าดีกว่า ดูดซึมดีกว่าจริงไหมครับเนี่ย
ค่ะ ไลโปโซม a ลวิตามินซีนี่เป็นเทคโนโลยีการนำส่งแบบใหม่นะคะ หลักการคือเขาจะเอาโมเลกุลของวิตามินซีเนี่ยไปห่อหุ้มด้วยโครงสร้างไขมันเล็ก ๆ ที่เรียกว่าไลโปโซม ซึ่งไลโปโซมเนี่ยมีโครงสร้างคล้ายๆ กับเยื่อหุ้มเซลล์ของเราเลยค่ะ
ครับ
แล้วมันช่วยยังไง เขาเชื่อกันว่าไลโปโซมจะช่วยปกป้องวิตามินซีจากกรดในกระเพาะอาหาร ไม่ให้ถูกทำลายไปก่อน และอาจจะช่วยให้ตัววิตามินซีเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้โดยตรงหรือได้ง่ายขึ้น ผลก็คือทำให้ระดับวิตามินซีในเลือดสูงขึ้น กว่าการทานวิตามินซีแบบธรรมดาในปริมาณที่เท่ากัน และก็อ่อนโยนต่อกระเพาะด้วย
ฟังดูดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูดีมาก แต่ก็มีข้อควรพิจารณาเหมือนกัน อย่างแรกคือ ราคาค่อนข้างสูงกว่าแบบอื่นมาก ๆ อย่างที่สองคือ แม้จะมีงานวิจัยบางชิ้นที่ชี้ว่ามันดูดซึมได้ดีกว่าทำให้ระดับในเลือดสูงกว่าจริง แต่งานวิจัยระยะยาวที่เปรียบเทียบผลลัพธ์ทางสุขภาพจริง ๆ กับ ascorbic acid แบบธรรมดาเนี่ยยังมีไม่มากเท่าค่ะ แล้วก็คุณภาพของผลิตภัณฑ์ไลโปโซมอลแต่ละยี่ห้อก็อาจจะแตกต่างกันได้ด้วยนะคะ การควบคุมการผลิตสำคัญมาก
โห มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องดูเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วสรุปแล้วเราควรจะเลือกยังไงดีครับ ให้มันเหมาะกับเราที่สุด
สรุปง่ายๆเลยนะคะ 1. ดีที่สุดเสมอคือการได้รับวิตามินซีจากอาหารค่ะ ผักผลไม้สดหลากหลายชนิด อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
ครับผม
2. ถ้าต้องการอาหารเสริม ascorbic acid แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมาก เป็นเหมือน gold standard เลย มีประสิทธิภาพดีคุ้มค่า แล้วก็มีข้อมูลวิจัยรองรับเยอะที่สุด
ตัวพื้นฐานแต่ดี
ใช่ค่ะ 3. ถ้ามีปัญหาเรื่องกระเพาะไวต่อกรด หรือทานวิตามินซีปริมาณสูงแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง Mineral Ascorbates หรือแบบ buffered เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ อ่อนโยนกว่า
อืม
4. Liposomal Vitamin C อันนี้อาจจะดูดซึมได้ดีกว่าจริง เหมาะกับคนที่อาจจะต้องการระดับวิตามินซีในเลือดสูงเป็นพิเศษ หรือมีปัญหาการดูดซึมบางอย่าง แต่ก็ต้องแลกกับราคาที่สูงขึ้นมาก และข้อมูลระยะยาวยังน้อยกว่า ควรเลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือมากๆค่ะ
ครับ
ส่วน Ascorbyl Palmitate อันเนี้ยเหมาะกับการใช้งานเฉพาะทางมากกว่า เช่น ในผลิตภัณฑ์ทาผิว หรือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในส่วนไขมัน ไม่ใช่แหล่งวิตามินซีหลักที่หวังผลต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ สุดท้ายจริง ๆ การเลือกรูปแบบที่ดีที่สุด มันขึ้นอยู่กับความต้องการส่วนบุคคล งบประมาณ แล้วก็การตอบสนองของร่างกายแต่ละคนเลยค่ะ และแน่นอนว่าควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเสมอนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทานอาหารเสริมใหม่ๆ
ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า จริง ๆ นอกจากรูปแบบของวิตามินซีที่เราเลือกกินเข้าไปแล้วเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ ในร่างกายเราเองอย่างเช่นสุขภาพของลำไส้เรา หรือว่าอาหารอื่น ๆ ที่เรากินเข้าไปพร้อม ๆ กันเนี่ย มันจะมีผลต่อการที่ร่างกายจะเอาวิตามินซีไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนอีกหรือเปล่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่น่าสนใจให้เราไปลองหาข้อมูลกันต่อได้อีกนะครับ